ป้องปายทุกคน ไอ้บ่าวไทบ้านสิมาพากินจุแซ่บๆ นะ ตอนแรกเฮาต้องแก้คาวก่อน เหล้าขาวจักโบกหนึ่ง เหล้าขาวตรารองเท้าสมุทรสาครครับ ยี่ห้อนี้ซื้อได้
เออ
เอา
ยึบ
กินเลยตอนนี้
ผัก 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 ผัก
ผักหอมเนาะ แล้วก็โหระพา ผักเฮาหลาย เฮากินดิบนะ เฮาต้องกินผักไปนำ กัดกระเทียมไปนำ จะได้ต้านพยาธิไป ความเผ็ดน่ะมันสิต้านพยาธิ เอาพี่น้องเนาะ นี่เป็นการห่อ ใส่เบิดทุกอย่างเลย
เออ
นะ หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
เข้าปากล้มหมดแล้วนะ
ล้มอยู่ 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 กินให้พี่น้องมึงที่นี่แหละ
เอา เบิด คำบักไง
เห็นบ่ บ่าวไทบ้านเขา ไอ้
เออ
บ่าวท่าเขายังคำบักไงเนาะ
เอา
เนาะ จักล้มบ่ล้มฮู้ละ
เออ
อยากให้เห็นซื่อๆ จะน้อยเอาก็ได้นะ กินตับก่อน
เออ มับ มับ
เอาเนาะ
เอา บาดนี้ อ่ะ อื้อหือ แซ่บ